เอ๊ะขอสามคำ กับเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวชัยนาทที่เคารพรักทุกท่านนะคะ อันนี้เกินสามคำนะคะท่านหัวหน้า พอดีท่านหัวหน้าให้ดิฉันพบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะคะสามคำแต่ขอสามนาทีนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรพักนี้ขอได้ค่ะหัวหน้าใจดีนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยนะคะเพราะว่ารถปูนเนี่ย คว่ำขวางถนนนะคะติดประมาณชั่วโมงกว่าจริงๆแล้วดิฉันต้องมาเป็นพิธีกรร่วมกับท่านสสแนนนะคะก็ ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งหน้าที่นะคะรับผิดชอบค่ะเป็นคนที่รับผิดชอบไม่ได้รับผิดชอบนอกสภาอย่างเดียวนะคะในสภาดิฉันก็เป็นคนรับผิดชอบค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะคะว่า ถ้า มีการแก้รัฐธรรมนูญนะคะดิฉันก็จะขอแรงจากพ่อแม่พี่น้องนะคะเพราะว่าถ้าดิฉันคนเดียวเนี่ยคราวหน้ายกเก้าอี้คงจะไม่ได้แล้วนะคะ พี่น้องจะให้ดิฉันทำอะไรสั่งมาเลยค่ะ แต่สั่งแล้วต้องไปด้วยกันนะยก ยกมือแล้วไม่ไปนะ ถ่ายไว้ทีถ่ายไว้ที นะคะจะไปไหมคะ สู้ไม่สู้ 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 จำไว้ต้องไปเจอกันที่หน้าสภาค่ะ
ขอบคุณค่ะ